สวัสดีครับวันนี้กำลังทำการช่วยเหลือ ลากท้ายให้ เรือ บอ อยู่มันลมมันแข็งไงอวนเข้าไปติด <laughs> อวนเข้าไปพันเรือเนี่ยกำลังช่วยกันอยู่ บรรดาชาวลี ต้องช่วยเหลือกันทุกสิ่งทุกอย่างถ้าว่าอะไรเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ถ้าคนเรือไม่ช่วยกันก็ หยุดทำเรือเลยนี่เขาว่าในคติเขาว่าเขาต้องช่วยกัน เออ ลำบากลำบนก็ต้องลำบากด้วยกันเวลาทุกข์ยากก็ต้องทุกข์ด้วยกัน เนี่ยกำลังทำการช่วยอยู่ กำลังฟานอวนอยู่เลย ลมมันแข็งด้วยอืมลมแข็งนะเรือโอ้ เรือเข้าไปทับ อวน เนี่ยกำลังทำการช่วยกันฟาดอวนอยู่นะลูก <laughs> ชักท่าอยู่เลยเนี่ย นกนางนวลก็มาก ชาวเรือถ้าไม่ช่วยกันก็ไม่รู้จะไปช่วยกันตรงไหนแล้วเวลาตกทุกข์ลำบาก เออ พายุมาลมแข็งก็ต้องช่วยกัน <laughs> ธรรมดา เราอาชีพเดียวกันต้องช่วยกัน เออ เนี่ยลมก็มาฝนก็จะมาแล้วเนาะฝนออกกับฝน พายุฤดูร้อนฝนฤดูร้อน <laughs> จะมาแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วไม่นาน ใกล้จะเสร็จแล้ว เราต้องช่วยเหลือกันแต่เราไม่ช่วยกันก็ไม่ได้ ชาวเล อาชีพเดียวกันทำงานแบบเดียวกัน เวลาเราเป็นเพื่อนก็มาช่วย ลมมันแข็งด้วย ไอ้ลมแข็งนะไม่ได้แล้ว <laughs> คลื่นมันทับเรือมันคลื่นมันใหญ่และเรือมันเยอะเข้าแวจะทับอวน เราต้องช่วยเหลือกัน โน่ฝนก็มืดมาหมดแล้ว ฝนมาออกฝนทับมาออกเด้อ เออ ของเราวางไว้ที่หนึ่งแล้วเออพอดีก็วางไปก็ลมมันแข็งนะ ได้สี่สิบกว่าไทยแล้วก็ไม่วางแล้ว <laughs> เนี่ยช่วยเหลือเพื่อนแล้วนี่ก็จะเข้าบ้านแล้ว เออไม่ได้กินวันนี้อากาศไม่ดี อากาศไม่ปลอดโปร่งอากาศไม่แจ่มใสแล้ว หน้าแล้วก็เป็นภูเก็ต วิ่งลิบๆนู่นก็เรือไตลีด มาครั้งนี้มันลิบๆนู่นก็เรือวรรณภา <laughs> ไอ้วนกันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เออ ข้างหน้าก็เป็นภูเก็ต เราก็อาชีพเดียวกันแต่เราไม่ช่วยกันกันก็ก็ไม่ได้เออ เออถ้า ถึงเวลาคับขันเวลาจำเป็นมาเราก็ต้องช่วยกันทุกวันทุกทุกลำ เราจะบ้าเมินเฉยไม่ได้ ของในน้ำในทะเลบางทีก็มันมีอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่าง นี่ลาวางลงไปก็อวนขาดมั่งอวนอะไรไปหมด เออบางทีไปเกาะหินเกาะกะลังอยู่นะ สิ่งโสโครกต่างๆอืม โซน่าหรือว่าดาวเราจับไม่ได้ก็มี บางที นกก็มากนะ แค่จะเสร็จแล้ว <laughs> ไม่นาน คลื่นใหญ่คลื่นมาอย่างแรงเลยเนี่ย เออ ก็อวนมันมวนเข้ากันหมดแล้วเนาะ พอเป็นพนันน่ะไม่ได้กินละอ่าปลามจะออกหมด ทำการในเลก็มันไม่สบายเท่าไหร่อ่า แต่มันมีอาชีพไหนแล้ว ไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้โรงแรมโรงแรมอะไรก็ไปทำไม่ได้ <laughs> โควิดโควัดมา เอ่อตกงานกันหมดแล้วก็ลงมาทำเลกันหมดแล้ว แต่ต้อง แต่อาชีพที่ประมงอาชีพที่ยั่งยืนกับเพื่อนมันมีการตกงานตกการ เราจับได้ดีรายได้มันก็มากกัน เราคิดเป็นสิบ วันสิบห้าวันนี่ก็บางทีก็ สิบวันนี่ก็ละหมื่นกว่าบาทห้าหกเจ็ดพันแปดเก้าพันแล้ว ถือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเรามีสองครั้งอ่ะเราก็ได้บางทีเป็นสองสามหมื่นก็มี อ่าถ้าเรามีปลาจับกันดีๆ ข้างหน้าโน่นก็เป็นเกาะภูเก็ตนะเออ ข้างหน้าโน่นเป็นเกาะภูเก็ต ภูเก็ตกับเกาะยาวก็ไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ อ่าถ้าเราวิ่งเรือ เรือเรือสปริงบูทเรืออะไรนี่ก็ประมาณสามสิบสี่สิบนาที อ่านั่นแหละเสร็จแล้วเข้าบ้านแล้ว ช่วยกันเสร็จแล้วนี่ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ชอบใจกดไลค์กดแชร์ด้วย <laughs> นี่ channel ก็เออสมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับ ขอสวัสดีนะครับ